พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบ
อะระหังอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมัตเมภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตเมภันเต อุกาสะขมามิภันเต สาธุ อะหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิทุติยัมปิอาหังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิ ทุติยัมปิอาหังภันตาติยัมปิอาหังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขากาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสวากขาโตเยนะภควตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสัทธังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาละหังอาโรปิเตหิอภิปูทยามะสาธุโนพันเตภควาตุจิละปรินิพุตโตปิปัจฉิมาจนตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกตะปันนากาลาภูเตปฏิกันหาตุอัมหากังทีกลตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ
สวัสดีค่ะ
หันธรรมยังพุท หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุปภาคณมะกลังกโลมะเส
ได้เวลากิจวัตรเช้าแล้วนะคะ อ่าแม่ต้อยก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กว่าจะมาเปิดคลิปก็ได้ทำงานบ้านไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวแม่ต้อยก็จะออกไป เตรียมหุงข้าวทำหุงข้าวใส่บาตรนะคะก็ระหว่างที่ทำข้าวใส่บาตรเราก็ฟังธรรมะ
หันธรรมยังพุท พุทธาภิตุติงกโลมะเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จากหลวงพ่อพุทธนิโยต่อ
วิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
ไปจนถึงคืนนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเลยนะคะแม่ต้อยจามไปหลายรอบแล้วเช้านี้
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพรัมมกัง สัสสมณพรัมมณิงปะชังสะเทวมนุสสังสยัง สะพิญญาตจิกตวาปเวเทติ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณัง ปริโยทัตนะกัลยาณังสัทธังสัพยัญชนะเกวละปรินิพุนังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเทสีตามหังภควันตังอภิปูทยามิตามหังภควันตังศิรทะนามามิกราบ หันธรรมยังธัมมาภิตุติงกโลมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปันนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ตามหังธัมมังอภิปูทยามิตามหังธัมมังศิรทะ
เย็นค่ะอากาศเย็นค่ะ
นามามิกราบ
ชีวิตจริงค่ะชีวิตจริง ไม่รู้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ
หันธรรมยัง สังฆาภิสุติงกโลมาเส
เดี๋ยวดูก่อน
โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ก็ไม่เย็นเท่าไหร่เนาะเพราะแต่อากาศเริ่มเปลี่ยนค่ะ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุณหภูมิยี่สิบเอ็ดองศาค่ะวันนี้
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสะนามามิ
กราบ
หันไท หันธรรมยังรัตนัตยัปปนมคาทายโยเจวะสังเวคาปริกิตนาปาทัญจาปนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวโยจันตาสุทธพลยานโรจโนโลกัตตะปาปูปกิเลสคาตโก วันดามิพุทธังอามาทะเลนะตัง ธัมโมปฏิโพวิยตตาตวสัตถุโนโยมะคาปากามาตะเพทปินนโก
หลวงพ่อ หลวงพ่อสุขานิยมค่ะ
โลกุตโรโยตาตาทัตถาทีปโน วันดามิธัมมังหามาทะเลนะตัง สังโฆสุเขตาพยาติเกตสันนิโต โลลัป โยทิฏฐาสันโตสุพุตานโพธโก
ค่ะ
โลลัปปหิโนอริโยสุเมตโส
ให้ท่านติดตามได้ที่ช่อง
วันดามิสังฆังอามาทะเลทตัง
นายสยามเมืองไทยนะคะ
อิเจวะเมกันตาภิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยาตาภิสังคตัง ปุญญังมยายังมะมาตาภุปัตตวา
ไปหุงข้าวเหมือนกันค่ะ
มาหุนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทัสถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมตเตสิโตนิยานิโกอุปสมิโก ปรินิพานิโกสัมโพธคามีสัต สัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะชลาปิทุขามรณัมปิทุขัง ชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสตุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโข ยัมปิจังนรปฏิตัมปิทุขังสังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุขาไสยะทิทังรูปูปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารุปาทานขันโทวิญญาณูปาทานขันโทเยสังปริญญายะทละมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจาปะนัสสะภควโต สาวเกสุอนุสาสนีปะ อนุสาสนีพหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยังโอตินนะโอตินนามหาชาติยา ชลามรเนนะโสเกหิปริเวเทหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิทุโคตินนาทุขปเรตาอเปวะนามิมาตะทุขกันทัตตะอันตะกริยาปัญญา อันตะกริยาปัญญาเยธาติจิราปริพุตตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมันจาภิกขุสังขันจาตัสสะภควโตสาสนังยะถาสติยะถาพลังมนาสิกโลมาอานุปติปชามา สาธโนปฏิปติอิมัตตะเกวะรัตตะทุกขาคันทัสสะสันตกริยายะสังวัตตุ หันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานากาทาโยพนามาเส อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปจายาคุณุตราอาจาริยูปกลาจามาตาปิตาตยาตกาสุริโยจันทิมาลาจาคุณวันทานาลาปิจาพลัมมมาลาจาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายะโมมิตามนุสาจามาชาตา เวริกาปิสเพจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุขิปังปาเทถาโวมะตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปาหัง ตุลเพเจวะตันหุปาทานะเฉทนังเยตันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัตตันตุสัพพทังเย สัพพทาเยวะยะถาจาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาทัลเลโภวิยังหินา มาลาลพันตุโนคาทังคาตุจาวิเยตุเม พุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวุตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมัง เตโตตมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิง ตาธัมมะตาเนนะภวันตุภูจิตาโสทิงกะโลนเตทวิหารมันทะเลเทลา เทลาจมัจจานวกาจภิกขโวสาลามิกาตานาปฏิอุปาตกาคามาจาเทสานิกมาติตลาสัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิจานสทัมภวาสังเสทชาตาตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขตะกโลนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะตาอิตายะตะ อัมเหหิลกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุไนยามะธัมเมริยปเวทิเต สาธุ สัพเพสัตตาตถาโหนตุ อาเวลาสุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญยังพลังไมหัง สัพเพภาคีพวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุ อาหังสุขิโตโหมิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโขโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอัปยาปโชโหมิขอข้าพเจ้าจง ปราศจากความลำบากอหังอนิโคโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหรามิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความ ทุกข์กายทุกข์ใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัปยาปจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตุโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเม ญาตินางโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครูปชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครูปชายาจริยานังขอ จริยะครูครูปชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพพะ เทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะ เปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอเปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะ เวรีนางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้ง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข สาธุข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้ง บรรดา ญาติธรรมทั้งหลายยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญ
อืม คุณแม่กวดส่งมาทางนี้
ขอขอขอท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้นี้จงมาอนุโมทนา จงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าและ บรรดาเหล่าญาติธรรมทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วนั้นจงถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ นาสังสิโมพรหมาจมาเทวา สัพเพยักขาปรายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตภาวติพุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาพาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตภาวติ พุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสา วิราทาสีวิราทาสาวิราทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาพาหาลือลือ นาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตภาวติพุทธมาหุนโมพุทธายะ วิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสา วิราทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาพา หาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตภาวติพุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราทิโยพุทธสะมานีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาพา หาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาบุญโยมหาลาโภวันตุเมมิเตภาวติพุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งบาบา หาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภาวติพุทธมาหุนโมพุทธายะ เวลาทโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาทาสีเวลาทาสา เวลาทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่ง
หุงข้าว หุงข้าวแล้วไปชง
ภาพาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวา
อากาศมันเย็นๆชงโกโก้อุ่นๆดื่มมาแล้วนะคะ
อภิลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตภาวติ
ชงโกโก้แล้วก็ใส่กาแฟด้วย มาอุ่นๆแล้วนะคะ
พุทธมาหุนโมพุทธายะเวลาทโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาเวลาทิโย
เดี๋ยวเราก็มา อุ่นชงอีกห้านาทีนะคะ
พุทธสามณีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาพา
อนุโมทนาสาธุกับผู้ที่จะเข้ามา
หาหาลือลือ นาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจมาเทวา
เยี่ยมชมและสาธุกับแม่ต้อยนะคะขอให้ได้บุญด้วยกันนะ
อภิลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม
เดี๋ยวไปเรียกชมอีกห้านาทีค่ะ
มิเตภาวุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งบาบา อาหาลือลือนาถังทิโมพรหมาจะมหาเทวาตเพยขาปลายันติ
จ้า
พรหมาจะมหาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภโวติพุทธมะอุนโมพุทธายะ วิราชโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทสีวิราทสาวิราทิโยพุทธสาบานีมะมะพุทธสาสวโหมสัมปติฉามิสา
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ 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 สาธุ
อืม อืม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ มาตาปุตุเรวันทามิกราบ คุรุอาจาริเยวันทามิกราบ กราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุพระลันตธาตุพระบรมอธิธาตุของบิดามารดา ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวขอข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญมีอายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัย ศัตรูหมู่ปัจจามิตรผู้คิดร้ายหมายทำร้ายทำลายข้าพเจ้าและครอบครัวรวมทั้ง หมู่ญาติธรรมทั้งหลายขอให้มันจงแพ้ภัยวินัสสันติขอให้มันจงแพ้ภัยวินัสสันติขอให้มันจงแพ้ภัยวินัสสันติ สาธุสาธุสาธุ อิมินาบุญญกัมเมนะอุปชายาคุณุตตราอาจาริยูปกราชามาตาปิตาจยาตคา สุโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพรหมมาลา จะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตามนุตาจามัจจตา เวริกาปิจะทัพเพตัตตาทุกิโหตุปุญญานิปกตานิ เมสุขังจะติวิทังเกนตุคิปังปาเตถาโวมะตัง อิมินาบุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะคิปาหัง ตุลเพเทวะตันหุปาทานะเจตนังเยตันตาเนหินา ธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัตันตุตปดา เยวะยะถาจาโตภเวภเวอุทุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินามาลาละพันตุโนกาตั้งกาตุจาวิเยตุเม พุทธาธิปวโลนาโทธัมโมนาโทวุรุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะตั้งโคนาโทตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกาถังละพันตุมาข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายรวมทั้งสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งบรรดาญาติธรรมทั้งหลายรวมบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้นี้จงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุ สาธุสาธุสาธุ อืม